ต่อกันด้วยเรื่องราวของมรดกโลกเรียกได้ว่าความหวังเรืองรองขึ้นทุกขณะนะครับอบจ.สงขลาก็ได้เดินหน้าแผนพัฒนาพื้นที่ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและกิจกรรมตามแนวทางของเมืองมรดกโลกเพื่อผลักดันและพัฒนาจังหวัดสงขลาสู่การเป็นเมืองมรดกโลกเป็นต้นแบบให้สามารถเก็บรักษาคุณค่าความโดดเด่นในระดับสากลนะครับ ท่านผู้ชมครับนะฮะเมื่อวันพุธนะครับที่ ยี่สิบ เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับที่ห้องประชุม Laguna King Grand Ballroom ชั้น สอง โรงแรม Laguna Grand and Spa สงขลา อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลานะครับ นายไพเจนมากสุวรรณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา เป็นประธานเปิดการประชุม ร่วมกับภาคประชาสังคม และภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง โครงการจ้างที่ปรึกษาจัดทำแผนพัฒนาพื้นที่ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และกิจกรรมตามแนวทางของเมืองมรดกโลก โดยมีนายกฤษชัยผู้ฉุน นายอำเภอสิงหนคร ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้เชี่ยวชาญ ผู้แทนมหาวิทยาลัย นักวิชาการ ภาคีเครือข่ายด้านประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และผู้เข้าร่วมประชุมทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ หรือ Zoom Cloud Meetings ตลอดจนสื่อมวลชนในพื้นที่เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากครับ นายไพเจนมากสุวรรณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้เปิดเผยครับว่า สงขลาเป็นเมืองท่าโบราณที่สำคัญในภาคใต้ มีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน และมีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านศิลปวัฒนธรรม สืบทอดกันมาอย่างยาวนานกว่า สองร้อย ปี โดยมีอาคารบ้านเรือนที่มีสถาปัตยกรรมโบราณ และวิถีชีวิตชุมชนที่มีเอกลักษณ์ เป็นหลักฐานปรากฏชัดเจนทำให้เมืองเก่าสงขลาได้รับการยกย่องเป็นหนึ่งในสองจังหวัดในภาคใต้ที่เป็นเมืองมรดกของชาติ เพื่อเป็นการสนับสนุนส่งเสริมให้มีการบำรุงรักษาโบราณสถาน โบราณวัตถุ สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ เพื่ออนุรักษ์ให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้ อันจะนำไปสู่ความภาคภูมิใจในความเป็นชาติ และเป็นการสนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาจึงได้ดำเนินการศึกษาจัดทำแผนพัฒนาพื้นที่ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และกิจกรรมตามแนวทางของเมืองมรดกโลก เพื่อผลักดันและพัฒนาจังหวัดสงขลาสู่การเป็นเมืองมรดกโลก เป็นต้นแบบให้สามารถเก็บรักษาคุณค่าความโดดเด่นในระดับสากล และนำไปสู่เป้าหมายตามวัตถุประสงค์ของโครงการ คือมีแผนการบริหารและจัดการแหล่งมรดกสงขลาที่สะท้อนคุณค่าพัฒนาด้านการประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมและชุมชน มีเป้าหมายหลักเพื่ออนุรักษ์และรักษาพื้นที่แหล่งมรดกภายใต้เกณฑ์มรดกโลก และความโดดเด่นอันเป็นสากลอย่างมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน สอดคล้องตามแนวทางการผลักดันเมืองเก่าสงขลาเข้าสู่บัญชีมรดกโลกต่อไป โดยหากดำเนินการศึกษาแล้วเสร็จจะมีการสกัดคุณค่าอันโดดเด่นการเป็นสากลนะครับ การระบุแหล่งมรดกและขอบเขตแหล่งมรดก แผนการบริหารและจัดการแหล่งมรดกที่สะท้อนคุณค่าพัฒนาด้านประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมและชุมชน ซึ่งเป็นไปตามแนวทางการขับเคลื่อนการปกป้อง และรักษาแหล่งมรดกสงขลา สู่การขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกด้านวัฒนธรรมนำไปสู่ขั้นตอนการจัดเตรียมเอกสารข้อเสนอขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกในอนาคตต่อไป ทางด้านนางสาวภพพรทองคณารักษ์ผู้อำนวยการกองผังเมือง องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลากล่าวว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้ดำเนินการจ้างบริษัทปัญญาคอนซัลแทนท์จำกัดเป็นที่ปรึกษาโครงการ เพื่อกำหนดคุณค่าโดดเด่นเป็นสากลของเมืองเก่าสงขลาและกำหนดขอบเขตรวมถึงระบุเกณฑ์ประเมินตามศักยภาพของจังหวัดสงขลาเพื่อสำรวจสภาพทางกายภาพ ข้อมูลของแหล่งพื้นที่ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดสงขลาและเพื่อจัดทำแผนพัฒนาและแผนบริหารจัดการพื้นที่ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และกิจกรรมตามแนวทางของเมืองมรดกโลก เพื่อส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วม โดยการดำเนินงานโครงการได้มีการศึกษากำหนดคุณค่าโดดเด่นเป็นสากลของเมืองเก่าสงขลาและกำหนดขอบเขตรวมถึงระบุเกณฑ์ประเมินตามศักยภาพที่สงขลามี โดยได้มีการสำรวจสภาพทางกายภาพ ข้อมูลของแหล่งพื้นที่ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ในพื้นที่จังหวัดสงขลา และได้ดำเนินการจัดประชุมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญในระดับนานาชาติ ในรูปแบบออนไลน์ และการประชุมผู้เชี่ยวชาญในประเทศ นำมาสู่การจัดประชุมเพื่อสร้างการรับรู้ และรับฟังความคิดเห็นของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในวันนี้ ซึ่งก็จะได้นำไปสู่การจัดทำแผนพัฒนาและแผนบริหารจัดการพื้นที่ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และกิจกรรมตามแนวทางของเมืองมรดกโลก เพื่อให้ทุกภาคส่วนเกิดการขับเคลื่อน การปกป้อง และรักษาแหล่งมรดกสงขลาในอนาคตต่อไปนะครับ เอาละครับก็เรียกได้ว่าถ้าพิจารณานะครับพูดกันภาษาเราท่านๆนี่สงขลาเพียบพร้อมทุกประการนะครับเหมาะสมทุกประการในการเป็นเมืองมรดกโลกแต่ที่สำคัญก็คือจำเป็นที่ต้องมีการขับเคลื่อนในเรื่องของทางด้านเอกสารแล้วก็ติดต่อกับนะฮะนานาชาตินั่นเองนะครับนะฮะแล้วก็ติดต่อกับผู้ที่รับผิดชอบนะครับนั่นก็คือยูเนสโกนะครับในเรื่องของความเป็นมรดกโลกนั่นเองนะครับนะฮะนี่ก็คงจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาต่อไปนะครับในที่นี้ได้ข้อมูลต่างๆมาแล้วรวบรวมกันเป็นระบบเรียกได้ว่า ดำเนินการกันมาโอ้โหหลายยุคหลายสมัยหลายปีกันเลยทีเดียวนะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่กรุยทางเอาไว้ให้นะครับเป็นอะไรที่น่าชื่นใจเป็นอย่างยิ่งทีเดียวนะครับท่านผู้ชมนะฮะ
คือคือไอ้สงขลาเนี่ยมันมีมันมีพื้นที่มันค่อนข้างกว้าง แต่ที่โดดเด่นก็คือแถวสิงหนครก็คือเมืองเมืองเก่า เมืองเก่าคือคือสงขลาเริ่มแรกตั้งอยู่ที่หัวเขาแดง แล้วก็มาที่แหลมสนที่บ้านแหลมสน แล้วก็ไปถึงฝั่งบ่อยางในปัจจุบันมันมีอยู่สามยุค แต่ก่อนที่จะมายุคหัวเขาแดงมันก็มีตั้งแต่ยุคศรีวิชัยมีเจดีย์บนเขาน้อยอายุประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ปี ก็มีลักษณะเจดีย์แล้วก็ที่ พื้นที่คาบสมุทรสถิงพระบริเวณอำเภอสทิงพระตรงนั้นมันก็มีพื้นที่อยู่เหมือนกัน คือมันมันกินพื้นที่กว้างหน่อย แต่ที่โดดเด่นที่จริงมันก็ที่สิงหนครกับที่เมืองเก่าสงขลาตรงนี้
จริงๆเรามีหลายจุดที่โดดเด่น
นะครับ อ่าใช่ก็ก็เดี๋ยวตรงเนี้ยในเวทีวันวันนี้เดี๋ยวทางบริษัทที่ปรึกษาบริษัท
ขออนุญาตจดผมต้องขึ้น
ปัญญาเนี่ย จะมานำเสนอให้พวกเราได้รับทราบกัน แต่ว่าเราอย่าคาดหวังว่าปีนี้ปีหน้าอีกห้าปีจะได้ มันต้องมี
ต้องรอดูต่อไป <laughs> ต้องต้องติดตามกันต่อ
มัน ต้องต้องรอดูต่อ ต่อไป
ครับ
นะครับ เพราะเงื่อนไขก็เยอะ แต่ถ้าเราได้ขึ้นเป็นมรดกโลกตรงนี้ก็จะหนึ่งจะทำให้คนทั่วโลกรู้จักสงขลามากมากขึ้น อย่างที่มาเลเซียเมืองอะไรมะละกาเขาก็เป็นเมืองมรดกโลกเหมือนกันนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเมืองคู่ขนานกันไปก็ได้ แต่กว่าจะได้มันต้องใช้เวลานานพอสมควรถ้าได้แล้ว ตรงนี้สิ่งสำคัญคือเราต้องดูแลรักษายังไง ให้มันคงอยู่ตลอดตรงนี้นะครับ
เรียกได้ว่านะครับก็เป็นข่าวที่นะฮะนำความชื่นใจมาให้รายละเอียดนั้นโอ้โหทุกแง่ทุกมุมเลยทีเดียวนะครับอ่านไปก็ประทับใจไปตื้นตันใจไปนะครับเราก็ร่วมแรงร่วมใจเพื่อให้สงขลานั้นเป็นเมืองมรดกโลกเป็นที่ลือชื่อกันเลยทีเดียวนะครับของโลกนะครับทุกคนก็จะได้เดินทางมาที่นี่เพื่อที่จะได้มาเยี่ยมชมแล้วก็ได้รับรู้ประวัติศาสตร์ความเป็นชาติไทยนำมาซึ่งความภาคภูมิใจไม่นับรวมถึงเศรษฐกิจเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับซึ่งทางเราก็มีศักยภาพที่โดดเด่นนะครับต่อไปก็จะได้เป็นนะครับเรื่องราวนะครับทางด้านเป็นเมืองแห่งนะครับอาหารการกินอะไรต่างๆอีกด้วยโอ้โหเยอะแยะมากมายทีเดียวติดตามมานะครับก็ขอให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จเพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้นในจังหวัดสงขลาบ้านเราต่อไปนะครับ